รักแร้รักแร้คือ the best นะผมชอบเกนชินนะเขาเข้าใจจุดขายมากนะผมนะอันนี้อันนี้ผมขอถามก่อน ถ้าผมได้ก่อนการันตีอะทุกคนจะโกรธผมปะ ไอ้เหี้ยนี่มันตามกูจังเลย ไอ้มันไม่มาทองกับกูบ้างเหรอนี่สี่สิบอันแล้วเนี่ยฮัลโหล นี่สินะความเจ็บปวดที่แท้จริง stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีทุกคนครับช่างเป็นวันที่น่าตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนไม่คิดไม่ฝันจริงๆนะครับว่าใจร้าวหรือใจเกลือคนนี้จะได้มาสุ่มใน Genshin Impact โอ้โหน้องยี่หลานมาแล้วเว้ยโหตื่นเต้นมาทุกคนผมแบบทำตัวไม่ถูกนะทุกคนเชื่อไหมตื่นเต้นวะตื่นเต้นวะนี่คือการสุ่มกาชา Genshin Impact ครั้งแรกของผมเลยนะของผมเลยนี่คือครั้งแรกนะทุกคน กูบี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 
หอมจริงๆ
รักแร้รักแร้คือ the best นะผมชอบเกนชินนะเขาเข้าใจจุดขายมากนะผมนะดูตัวอย่างตัวละครเอาอันนี้นะที่ผมดูมานะทุกคนก็คือวันนี้เราจะสุ่มเอยี่หลานใช่ไหมแต่ตัวละครที่ผมชอบนะเอาที่ผมแบบส่วนตัวนะ
Precious when you smile.
จะบอกถ้ากูบอกชอบตัวนี้กูก็ดูเป็นโรคจิตอีกแค่แต่ชุดมันแบบ ชุดมันได้อะชุดมันได้นี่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  ดึงดาบออกจากนม
Torn to oblivion.
โอ้โหคิดได้ยังไงผมไม่เข้าใจว่าคนคิดตัวละครนี้จะต้องเป็นคนที่ได้รางวัลโนเบลสันติภาพโคตรบ้าบ้าจริงบ้าบอมากเนี่ยผมก็ชอบตัวนี้นะมันหล่อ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 ดีหล่อดีโน่แล้วก็นี่นี่ก็หล่อก็เหมือนผมผมอยากได้ตัวนี้เพราะว่าหล่อเหมือนผมชีฉีตู้ถาวรอ๋อไอโรลี่ผีกองกอยนี่ <laughs> ไม่ได้ดูนะครับติดคุกนะครับติดคุกแล้วใคร บอกว่าชอบตัวนี้นะกูมองอยู่นะใครพิมพ์ว่าชอบตัวนี้ใจร้าวในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แห่งกองกำลังโลลิคอนกำลังมองคุณอยู่นะครับคุณอย่าบอกว่าชอบตัวนี้นะครับนะครับคุณโดนจับนะครับไม่ตลกนะครับ อันนี้อันนี้ผมขอถามก่อน ถ้าผมได้ก่อนการันตีอะทุกคนจะโกรธผมปะ ผมบอกเลยนะทุกเกมใจร้ายกับผมหมดแต่ Genshin Impact นี่แหละคือ safe zone มาเลย ว้าวเฮ้ยม่วงอ๋อมันการันตีม่วงหนึ่งใช่ป่ะการันตีม่วงหนึ่งป่ะใช่ป่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทุกคนม่วงมันไม่ใช่สีดาววะไอ้เหี้ยปลอมไอ้กูนึกว่าสีดาว เฮ้ยม่วงอ่ะเฮ้ยแล้วมึงทำไมมึงได้ดาบซ้ำกันหมดเลยวะเนี่ยแอบได้ธนูเฮ้ยเลเวนโบเฮ้ยลาเวนโบเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไรเดนใช่ไหมโครันใช่ป่ะ โจโจ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะน้องน้องฟิเชียร์ฟิเชียร์ โอ้น้องได้น้องเบียวไงได้ตัวเดิมไงก็กลายเป็น ซี หนึ่งไงกลายเป็นตีบวกดาวไงเออดีโอเคอยู่โอเคอยู่ได้อยู่ และนี่นะครับนะแคปเป็นประวัติศาสตร์นะครับและนี่คือสิบโลแรกของผมนะครับผม ยีหลานใจร้ายที่สุดไอตัวใจร้ายใจร้ายเกินไป โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ดาบนะได้ดาบได้ธนูมาตีเป็นอาวุธไม่แย่อยู่ไปคันที่สอง ยี่สิบโล เฮ้ยทอง ไม่ใช่ใช่ไหมทองปะอ๋อม่วงม่วงม่วง นี่มันน้องเน็ตไอดอลผมจำได้อันนี้คือน้องเน็ตไอดอลแต่มันเป็นสี่ดาวเฮ้ยทำไมทุกคนต้องเฮอ เดี๋ยวนะไอ้นี่นักไอ้นี่นักบวชเหรอนักบวชบ้านป้ามึงมีเพลงด้วย ไก่บาบาเลียนเออกูเปลี่ยนก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย ยันเฟยเหรอ ตัวนี้ดี ผมไม่สนเหตุผลของคนที่เล่นเกมนี้มาก่อนว่าตัวนี้จะมี skill ค่าไฮค่าอะไรอะไรก็ตามแต่ตัวนี้ดีดีผมรู้เลยผู้ชายที่บอกว่าตัวนี้ดีไม่ได้หมายถึง skill แต่หมายถึงอย่างอื่นอย่างอื่นที่ <laughs> ยานเฟยสีดาวเทพทุกตัวจริงเหรอจริงเหรอตัวนี้ดีฮะเออตัวนี้ตัวนี้ดีตัวนี้ไม่ใช่โลลิคอนนะผมรู้ตัวนี้ไม่ใช่โลลินะเออเน้นความอวยตัวไหนสวยกูเอาหมดอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวผู้นะผมกูเอาหมด สี่ดาวสามตัว Genshin Impact คือ safe zone ครับ เฮ้ยเอาวะเฮ้ยเอาวะเฮียโคตรเอาโคตรเอาโคตรเอาม่วงสามมีใครเปล่ามีใครทำได้หรือเปล่ามีใครทำได้หรือเปล่าม่วงสามตัวมีเปล่า เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาเอาปกติเหรอโนแต่น้องผมไม่ชอบโนเอลมันมันเป็นโล่อะเออผมไม่ค่อยชอบผมชอบลุยอะเชี่ยโคตรเอาเอาจัดจัดเอาจัดจัดโอเคไปสามสิบโล ทอง เออเออเออไม่ใช่อาวุธล้วนนะไอ้สัตว์ เบื่อกูเบื่อมึงละไม่ต้องมาพอ บ้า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 เนี่ยไม่ต้องมาแล้วพอกูไม่ชอบเหมือนมันเริ่มวนลูปแล้ว <laughs> อ๋อเขารักพี่เหรอพี่ไม่รักนะพี่ไม่รักกันนะเออไม่ได้นะมาบอกรักคนอื่นแล้วไม่ได้แปลว่าคนอื่นต้องตอบรักนะไม่ใช่นะเออ เออไอ้เหี้ยอาวุธนี่ก็ได้เยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ยอาวุธกับ artifact นี่มันเยอะแต่ว่าโอ้โหรอบนี้มาอันเดียว ไอ้เหี้ยบาบาร่าก็ดีป้าดีๆกลายเป็น barbarian ใช่อันนี้กูตีไหมเนี่ย barbarian อิคิโยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะทุกคนว่าตัวไอตัวละครเนี่ยไอสีม่วงเนี่ยสีดาวเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ๋อมันมีแค่นี้เหรอจริงปะ ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรบอกกันได้ไหมคนดี
เจ๊เปยเจ๊เปยอย่างนั้นเหรอ ผมต้องการตัวนี้ ถ้าได้สี่ดาวกูต้องเอาตัวนี้
Shut up and take my money.
เปยเปยโถเหรอเปยโถอ่ะเปยโถอ่ะเปยโถอ่ะมาถ้าได้สี่ดาวขอเจ๊เปยเปยโถเปยโถ มันไม่มาทองกับกูบ้างเหรอนี่สี่สิบอันแล้วเนี่ยรสนิยมดีคนที่ชอบตูดเนี่ยไม่มีคนเลวจำไว้ เชี่ยเชี่ยดาบสี่ดาวเฮ้ยที่ผ่านมาผมได้สามหมดเลยนะนี่ดาบสี่นะเก้าสิบโลออกทองแน่นอนอันนี้สี่สิบแล้ว นี่สี่สิบแล้วนะ อย่างน้อยก็เป็นความสุขทางใจ อ่า พี่ไม่โกรธถ้าเป็นตัวอื่นพี่จะโกรธมากแต่เป็นน้องพี่ไม่โกรธโอเคไหมแต่ถ้ามาข้างหน้าพี่โกรธนะไม่ต้องมาแล้วเบื่อแล้วนะครับกูจะเอาห้าดาวไม่ต้องมาแล้วพอ เออแสดงว่าตอนนี้ประเด็นของผมก็คือต้องลุ้นสองอย่างก็คือจะมาก่อนการันตีไหมแล้วถ้าการันตีมาจะหลุด rate ไหมอันนี้คืออันที่ห้าสิบแล้วนะไอ้ที่มันทำไมตังมันหายไปไวจังวะทุกคนแอนิเมชันมันเร็วอะเข้าใจปะ artifact เกลือกว่านี้อีกเหรอจริงปะผมควรวนไปสู่ไอ้นี่ไหมไอ้นี่เก่งไหมทุกคนมันอ่านว่าอะไรวะเซียวเอาเซียวเอาเหรอมันเป็นภาษาจีนนะผมอ่านไม่ค่อยออกแต่แม่งเท่มากนะโคตรโคตรเฟี้ยวเลยเทพสัสๆเลยเหรอจริงเหรอจริงปะงั้นเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ก่อนเราเอานี่การันตีก่อนอ่ะอันต่อไปอันที่ห้าสิบอ๋อชื่อเสี่ยวเสี่ยวอ๋อเสี่ยวอ๋อเสี่ยวที่แปลว่าบ้าใช่ปะเสี่ยวอ่ะอ่ะเสี่ยวอ่ะเดี๋ยวว่ามาส่งเรื่องทีหลังนะอ่ะเสี่ยวนะอ่ะเสี่ยวรอกล่องนะเรามาส่งงานพี่ที่ร้านกล่องโอเคไหมไปเลยห้าสิบโล ไอ้เหี้ยมันไม่มีทองเลยเหรอวะเออธนูมาดามาเออไอ้เหี้ยเออมีใครไหมเปิดมาแม่งตัวสิบตัวมีปะ ไม่ไม่ไม่กูต้องการตัวไอ้กูไม่ต้องการนี้ตัวอยู่ไหนตัวเฮ้ยเหี้ยนี่ ฮัลโหล นี่สินะความเจ็บปวดที่แท้จริง กินเกลือชัดมากกินทะเลชัดมาก สมุดดีมากเหรอแต่มันไม่ได้ทุกคนเราเป็นผู้เล่นใหม่เราไม่รู้เรื่องสมุดเรารู้แต่ว่าเราจะเอาตัวอันนี้กำลังจะอันที่หกสิบละโนเดี๋ยวผมขอขอดูตัวนี้ก่อนได้ไหมผมขอลองก่อนนะเผื่อเผื่อจะได้มีแบบเผื่อได้มีกำลังใจอะไรเพิ่มอะ อุ้ยเชี่ยอ๋อเป็นหอกเหรอ เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาจัดเอาจัด อ๋ออ๋อแสดงว่าโอ้ยเดี๋ยวอันติอันติ ฮะอะไรวะเนี่ยโอ้ยเชี่ยปลดปล่อยบังไค อ๋อเป็นบังไคนี่หว่าทุกคนนะครับปลดปล่อยสวัสดิการอะ ต้องกระโดด เย็นมาโคตรเอา อ๋อกระโดดอ๋อกระโดดแทงเนี่ยแล้วกระโดดกระโดดอีได้ปะ เช็ด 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 อ๋อแล้วก็กระโดดรัวๆอู้เชี่ยตัว toxic ตัว toxic ของจริง ไอ้เหี้ยงง เปลี่ยนตัวสูงไหม ผมมาห้าสิบอะไรนะไม่ได้ไม่ได้เอาเอาเอาตัวหลักก่อนเอาตัวหลักก่อนตัวหลักก่อนเปลี่ยนกลางคันนี้ไม่ได้เพื่อนเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก เอาดีก่อนจัดไปหกสิบโล ไม่มีลุ้นว่ะมันไม่มีลุ้นมาก่อนจริงว่ะ เราเลิกกันเถอะจริงๆพี่ไม่ชอบน้องแล้วนะครับเราเลิกกันเถอะนะพอมาเยอะแล้วมาบ่อยแล้วอยากได้ตัวอื่นบ้างได้ป่ะ โอ้โหเชี่ยไม่น่าบอกรักเลย มา เราต้องใช้เพลงที่เราผ่านมากับคุกกี้เราทุกคนนะผม น้องยี่หลานน่าจะชอบเพลงนี้นะครับทุกคนเป็นธีมที่ดี เป็นธีมที่ดีนะผมไปเถอะโรที่เจ็ดสิบของพี่ ไม่ชอบเพลงจริงเหรอไม่ชอบคำสวดจริงเหรอไม่เข้าใจอ่ะ มีแต่ตัวซังอ่ะตัวซังเยอะไปหมดแล้วไม่เอาแล้วเก็บแม่เอ้ยมึงจะให้กูได้ตัวซ้ำกี่ตัวเนี่ย อ่ะอันอันนี้คือมาแล้วใช่ป่ะอ๋อห้าสิบมันอาจจะเป็นทั้งแปดสิบแล้วก็เป็นทั้งเก้าสิบก็คือขึ้นอยู่กับดวงถูกไหมเกินแปดสิบเท่ากับเกลือก็แสดงว่าถ้าผมได้ห้าดาวตั้งแต่ครั้งที่แปดสิบนี้ก็แปลว่าผมดวงดีแต่ถ้าแปดสิบนี้ยังไม่มีสีทองห้าดาวโผล่มาก็คือกูเกลือถูกป่ะจริงๆกูเกลือตั้งแต่กูยังไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วแหละอันนี้มามาดูกันว่าเราจะหลุดเลทแปดสิบที่ทุกคนการันตีกันหรือเปล่ามาเป็นตำนานกันครับทุกคน ตีนกดแม่งเลย ไป ทอง ทองมาทองมาทองมา ให้ผมได้เป็นผู้เป็นคนกับเขาด้วยนะครับขอร้องอย่าแช่งอย่าแช่งให้กูหลุดเดทนะเลทหน้าตู้อย่าแช่งขอร้องฮึบ ดาวสี่ดาวไอ้มันมาดาวสี่ดาวมา ไอ้เหี้ยนี่มันตามกูจังเลยเจ๊แม่สี่ตัวเนี่ยมันก็ตามเลยกูตั้งหนาวะอย่าตามมาได้ไหมถ้าเธอไม่ ใครเขาเกลือกันเฮ้ย ยี่หลานของพี่ยี่หลานของพี่รักแร้รักแร้รักแร้โชว์รักแร้บอกแล้ว Genshin Impact คือ safe zone ครับปลอดภัยว่ะเชี่ยอิจฉาเด้ก็สำหรับคนที่เปิดแล้วไม่ได้ตามตู้นะครับผมผมก็บอกได้แค่ว่าสมหน้าลอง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  <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ถามจริงมันถือว่าดวงดีไหมอ๋ออ๋อนี่คือปกติอ่ะปกติก็ถือว่าดีแล้วไอ้เวทเพจไอ้เหี้ยเอ้ยน้องน่ารักอ่ะน่ารักไอ้คิดว่าตัวนี้นะมันมัน
เออไหนดูดิแก๊งหญิงว่ะอุ้ย ดี อุ้ยอุ้ยเป็นนักเวทมนต์เฮ้ยตัวนี้ดูดูเก่งว่ะดูเก่งว่ะ เชี่ย ดูเก่งดูเก่งเลยดูเก่งเลยไหน เซ็กซี่เซ็กซี่ เซ็กซี่ เชี่ยโคตรเอา อ๋อนี่เอเวนมนใช่ป่ะ เพราะส่วนใหญ่ทำไมผมที่ผมได้เป็นธาตุน้ำหมดเลยเว้ยทุกคน